ช่วงนี้โรงพยาบาลที่ฮ่องกงหนาแน่นไปด้วยผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หลายสิบคนต้องนอนรอการรักษาอยู่ภายนอกโรงพยาบาลในย่านเกาลูนของฮ่องกง ท่ามกลางสภาพอากาศหนาวเย็น อุณหภูมิ สิบหก องศาเซลเซียส หลังจากมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ของทางการ ส่งผลให้ศูนย์กักตัวและเตียงในโรงพยาบาลเต็มไปแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบ แครีแลมผู้บริหารสูงสุดเขตบริหารพิเศษฮ่องกงระบุว่าได้ประสานกับโรงแรมในท้องถิ่นและวางแผนใช้ห้องพักในโรงแรมเพื่อรองรับคนไข้โควิด สิบเก้า สูงถึง หนึ่งหมื่น ห้อง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขฮ่องกงรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเป็นทางการ หกพันหนึ่งร้อยสิบหก คนเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ ซึ่งอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบห้า คน ขณะที่นับตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาพบผู้ติดเชื้อสะสมแล้ว หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย คน องค์การอนามัยโลกตั้งข้อสังเกตกรณีที่จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ทั่วโลกลดลง แต่จำนวนผู้เสียชีวิตกลับเพิ่มขึ้น น่าจะเป็นผลมาจากการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ลดลง และแสดงความกังวลที่หลายประเทศกำลังพิจารณายกเลิกมาตรการป้องกันการระบาดในอีกไม่กี่สัปดาห์หรือไม่กี่เดือนข้างหน้า เพราะถ้าอนาคตมีเชื้อกลายพันธุ์ตัวใหม่ และมาตรการป้องกันการระบาดถูกยกเลิกไปแล้ว ก็จะทำให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่ภาวะเดิม จะเป็นเรื่องที่ยากมาก เจ้าหน้าที่กู้ภัยบราซิลเดินหน้าเร่งค้นหาผู้รอดชีวิตที่อาจจะติดอยู่ใต้โคลนและซากปรักหักพังของอาคารบ้านเรือนที่พังถล่มลงมา จากเหตุดินถล่มและน้ำท่วมในเมืองเปโตรโปลิส ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของนครริโอเดจาเนโร ภัยพิบัติในครั้งนี้เกิดหลังจากมีฝนตกหนักติดต่อกัน สาม ชั่วโมง วัดปริมาณน้ำฝนได้มากเกือบเท่ากับฝนที่ตกลงมาเมื่อเดือนที่แล้วทั้งเดือน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย เก้าสิบสี่ คน สูญหายอีกประมาณ สามสิบห้า คน ทางรัฐบาลท้องถิ่นประกาศสถานการณ์ภัยพิบัติหลังจากคาดว่าจะยังมีฝนตกเล็กน้อยในพื้นที่ต่ออีกหลายวัน กลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องสัตว์ช่วยเหลือเสือโคร่งเบงกอลซึ่งถูกทอดทิ้งมานาน สิบห้า ปี เสือโคร่งเบงกอลสองตัวนี้เคยเป็นของคณะละครสัตว์ที่ตระเวนเปิดการแสดงตามที่ต่างๆ ก่อนที่จะถูกทิ้งไว้ที่นี่ โดยมีคนท้องถิ่นคอยให้อาหารแต่ไม่ได้รับการดูแลอื่นๆ เจ้าหน้าที่คาดว่าการขนย้ายเสือน่าจะมีขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า และน่าจะใช้เวลาประมาณ สอง วัน ซึ่งจะทำให้เสือโคร่งเบงกอลได้มีโอกาสใช้ชีวิตตามธรรมชาติได้อีกครั้งในที่สุด